อี ซี ประกอบด้วยจังหวัดอะไรมั่ง
ฉะเชิงเทราชลบุรีระยอง
น่ารักมาก
สวัสดีค่ะ ชื่อเตยค่ะ อยู่ม ห้า มาจากโรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลวิทยาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเชอรี่ อยู่โรงเรียนปลวกแดงพิทยาคม อยู่ม ห้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อดาต้าครับอยู่โรงเรียนบ้านสวนจักรอนุสรณ์ครับม สี่ครับผม
กิจกรรมที่ชอบนะครับผมชอบเชือกสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับเพราะว่าเวลาที่เราไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบต้องฟังทุกคนในกลุ่มเอาคำพูดของทุกคนนะครับมารวมกันด้วยความคิดของเราทั้งหมดอะครับ
สำหรับกิจกรรมที่ชอบกิจกรรมใบ้คำค่ะได้ใช้ความคิดกันภายในกลุ่ม
ปิ้วจรวดเยี่ยมยิงยิง
รถลากจักรยาน
เครื่องโม่
บ้านเกิดลิซ่าลิซ่าลิซ่าบ้านเกิดเออ
ได้สร้างความสามัคคีได้รู้ความคิดของแต่ละคนเป็นยังไงค่ะได้แลกเปลี่ยนความคิดกันค่ะ
ผู้พูดอะค่ะเป็นผู้พูดแค่คนเดียวใช่ไหมคะส่วนคนอื่นก็รับฟังแต่ว่าถ้าให้สมาชิกทุกคนอะใบ้ค่ะเหมือนมันมีหลายเสียงอะค่ะแต่คนฟังอะกลับมีแค่คนเดียวอะค่ะมันเลยทำให้เราคิดว่าเพราะฉะนั้นอะการที่เรารับฟังกันอะค่ะมันมีผลมากกว่าค่ะ
ค่ะรู้สึกชอบจิ๊กซอว์มากค่ะเพราะว่า รับฟังความเห็นผู้อื่นแล้วก็ได้วางแผนว่าคนนี้จะทำอะไรคนนี้จะทำอะไรค่ะรู้สึกสนุกค่ะ
ก็บอกเลยครับว่าทีมของเราเนี่ยใช้กระบวนการแบบจำบอกเลยว่าทีมเป็นทีมเวิร์คที่ดีมากครับชอบ
อุปกรณ์ล่าสัตว์ค่ะเป็นการพับกระดาษทำอุปกรณ์ล่าสัตว์เพราะว่าใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะอะไรอย่างนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ตัวเองถนัดอยู่แล้วแล้วก็ชอบค่ะแล้วก็การได้พูดคุยกับเพื่อนที่ต่างโรงเรียนทำให้พูดคุยกันเข้าใจมากขึ้น
ครับของผมนะครับชอบกิจกรรมเกี่ยวกับการสร้างคลิปครับเพราะว่าเราได้แสดงความครีเอทีฟของตัวเองวิธีการนำเสนอรูปแบบที่แตกต่างกันไปครับทำให้รู้ว่าแบบเออเนี่ยเรามีความคิดเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของตัวเองยังไงครับ
ด้วยด้วยตัวเพลงด้วยตัวเพลงที่ที่ที่เลือกมาดี
ก็มีการแบ่งหน้าที่กันค่ะก็อย่างเช่นเฟิร์สก็จะเขียนบทส่วนตัวเตยก็จะเป็นคนปรับสีส่วนหนูก็เป็นคนเรียบเรียงแล้วก็จัดวิดีโอแล้วก็ เสียงทำนองนี้ค่ะ
ใน TikTok เล่าเรื่องดีค่ะเนื้อหาแบบน่าสนใจอยากทำให้เราอยากสนใจอยากดูต่อค่ะ
เราควรต้องคิดก่อนที่จะพูด เพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งเป็นผู้นำแล้วเนี่ย คำพูดเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะกิจกรรมที่หนูชอบนะคะนั่นก็คือการที่แบ่งสมาชิกในทีมอะค่ะให้แต่ละทีมเนี่ยมีโรงเรียนแบบว่าไม่ซ้ำกันเลยค่ะเพื่อที่มาทำโชว์ค่ะ
เตยและนลีฟักแก้ว
ขับกล่อมอันไพเราะให้กับท่านผู้ชมทั้งหลายในที่นี้นะคะ
ถึงแม้ว่าเราจะเพิ่งรู้จักกันแต่ว่า
อย่านะ
ตอนนี้แหละ
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่
สายตาเ
ที่มองทุกๆคนอย่างเห็นคุณค่าค่ะ เป็นสิ่งสำคัญที่เป็นกำลังใจให้คุณครูให้เด็กๆ ให้โรงเรียนเราได้สร้างสรรค์
ซึ่งมาวันนี้คือเด็กๆได้รับประสบการณ์สามารถนำไปประยุกต์ใช้ต่อยอดโครงการต่อไปได้ค่ะ
ขอบคุณก่อนละกันนะครับ ขอบคุณที่จัดโครงการดีๆนะครับ ให้กับเยาวชนหรือว่าเด็กๆกลุ่มนี้เขาได้ ประสบการณ์ดีๆนะครับ แล้วก็ได้รู้จักรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ
เอ่อตัวนักเรียนของครูเองเนี่ยครูก็เห็นความกล้าแสดงออกความเป็นผู้นำการทำงานที่เป็นแบบแผนมากขึ้นค่ะ
ได้สอนในเรื่องที่ไม่มีในห้องเรียนนะคะทำให้เด็กๆเนี่ยได้รับประสบการณ์ตรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเติมเต็มในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม หรือว่าเป็นการเติมเต็มในเรื่องของการทำแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ
ก็ได้ความรู้ในด้านการเป็นผู้นำนะคะ เพื่อที่ จะเอากลับไปพัฒนางานของตนเอง
ดังนั้นเมื่อเข้ามาปุ๊บเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว ส่วนที่เหลือก็คือเราต้องลงมือทำแล้วก็ทำด้วยความตั้งใจแล้วก็ทำด้วยความจริงใจนะคะ ผลที่เกิดขึ้นมันก็จะจะบังเกิดกับโรงเรียนของเราหรือชุมชนของเรานะคะ
ครับกิจกรรมนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่สร้างทักษะความเป็นผู้นำเป็นกิจกรรมที่สร้าง connection ให้กับเรามากมายเลยครับ
ไม่ต้องกลัวที่จะเริ่มต้นค่ะเหมือนแบบการมาค่ายทุกคนก็จะมองว่ามันยากหรือว่ามันแบบเอออาจจะน่าเบื่ออาจจะไม่สนุกนะคะ แต่สำหรับค่าย อี อี ซี นี้นะคะ สนุกมากแล้ว
ก็ต้องขอขอบคุณทางสำนักงาน อี อี ซี ที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ก็หวังว่าทางสำนักงานจะจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ต่อๆไปเรื่อยๆ
ค่ะ พวกเรานะคะก็ขอขอบคุณสำนักงาน อี อี ซี ค่ะ ที่ได้จัดโครงการ แล้วก็ได้มีกิจกรรมดีๆให้เราได้เข้าร่วมนะคะ